สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมี
องค์ค่ะวันนี้เสนอตอน
ก่อนจะรับขันครูต้องดูว่าอาจารย์ดีหรือเปล่า อาจารย์ดีในที่เนี้ย มีหลายอย่างที่มีประสบการณ์กับคนมาเล่าให้ผมฟังไม่ใช่เล่าอย่างเดียวผมทำช่วยด้วยอะ ติดต่อดูดวงแบบตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 092 592 9261 ID Line โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID Line AJTOP16 นะ ก็ หลายครั้งที่ คนที่ไปรับขันครูมาแล้วมีปัญหา ในที่เนี้ย อาจารย์โอก็รู้
อาจารย์ท็อปต้องดูก่อนนะว่าในนี้นะโอ้ทำให้ดูเพราะมันเป็นอย่างนี้มันถึงได้ทำอะไรในนี้ไม่ได้เข้าใจยังโอ้ถึงต้องได้ทำไปในนั้นเข้าใจยัง
เข้ามากัน คนละ 9,999 แชร์ นะ แชร์ออกไปเป็นวิทยาทาน ที่เรามาทำเรื่องนี้เพราะมันมีปัญหาหลายๆอย่าง ที่มันเป็นปัญหาประจำประจำ พอเวลาไปรับมาแล้วก็มีปัญหา พอมีปัญหาเสร็จผมก็ต้องมานั่งแก้ ขันห้ายังไม่ทันขึ้นกลายเป็นขันเก้า แล้วบางทีรับไปแล้วก็ไม่ถูกด้วย ไม่ถูกองค์โดนยัดองค์ใส่เป็น10เลย อันนี้เรื่องจริงนะ นะ เอาละเดี๋ยวอาจารย์เชิญยานบารมีพระแม่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธ อาจารย์โอสวดครับนะ โอม เจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะทุติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ โอมสุรสวติมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะโอม รัสมีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะ นะอ่ะกล่าวอาราธนาบารมีโดยท่านอาจารย์โอนะเอาละ ก็อยากจะให้ดูหน่อย บางทีเราไม่รู้จักอาจารย์เขาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาดีหรือเปล่า แล้วปัญหามันก็เกิดมันเกิดบ่อยๆ มันเกิดที่ว่าพอไปรับกันมาเสร็จแล้วอ่ะมันปวดหัวมั่งมันแก้เนื้อแก้ตัวไม่ได้มันขั้นเนื้อขั้นตัวในที่นี้ ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าอาจารย์คนนี้มีศีลมีธรรมหรือเปล่าเพราะอาจารย์บางคนเนี่ย เราไม่รู้นะว่าอาจารย์บางคนเขาคิดยังไงกับเราบางคนเนี่ยเขา เหมือนกับว่า ทำไปเป็นพอเป็นพิธี บางคนเขาก็ทำไปบางคนถ้าเป็นตำหนักสายเวทอ่ะมันก็ทำให้เราลำบากเพราะว่าผมไปเจอ list หนึ่ง อาจารย์โอ้ก็เห็น ว่ามีเทพถึง6องค์รับทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
มันเยอะเกินไปไง
อ่า
ทำไมถึงบอกว่ามีเทพถึง6องค์เพราะว่า องค์แรกอะที่มานั่นแหละคือเทพประจำตัวเราเพราะฉะนั้นอะถ้าเรารับเยอะเกินไปร่างกายมันก็จะทนทานไม่ไหวก็ปวดมากบางทีเอาอะไรจับยัดมากับเราก็ไม่รู้ยัดกุมารยัดผียัดอะไรใส่เราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงในที่เนี้ย ถ้าอาจารย์คนนั้นเป็นสายเทพมาตั้งแต่แรกปัญหามันก็ไม่มีแต่ถ้าอาจารย์คนนั้นไม่ใช่สายเทพเป็นสายไสยศาสตร์โดยตรง นะซึ่งพอเป็นไสยศาสตร์โดยตรงเนี่ย ปัญหามันก็เกิดขึ้นว่าเวลารับมาแล้วมันนอนไม่ได้ มันร้อนรุ่มในจิตใจไง
อันนี้คืออาการที่เขาเป็นหลังจากที่เขาไปรับมานะคะแล้วเขามาเล่าให้เราฟังว่าตั้งแต่รับมาเนี่ยเขานอนไม่ได้เลยจะนอนเนี่ยแบบโอ้โหแบบร้อนดิ้นแบบ ร้อนอะร้อนร้อนแบบ
มันร้อนแสบในหน้าอกเอาพูดตรงๆเลยแสบลำตัว
นอน เออตั้งแต่หลังมาหน้าอกมาอะไรเขาเนี่ยค่ะอืม
แล้วแฟนเขาเนี่ยที่นอนอยู่ด้วยอ่ะมันรู้สึกว่านอนไม่ได้มันรู้สึกเหมือนมีภูตผีปีศาจอ่ะมาไอ้นี่มาเข้าฝันมาคอยแบบก่อกวนเวลาหลับเวลานอนมันทำให้เกิดปัญหาขึ้นคือพอมันนอนไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยมาเล่าให้ผมฟังผมก็เลยบอกว่างั้นเอาขันมาดูหน่อย พอขันมาดูเสร็จแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า <coughs> มันผิดปกติ มันผิดปกติว่าเอ๊ะไอ้ขันเนี่ยธรรมดาเขาก็มีกันคนละขันเดียวนี่ทำไมมันมีถึง2ขัน ก็ไม่เข้าใจตรงนั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งก็ถามเขาว่าแล้วไปรับมาเนี่ยรับมาได้นานยังเขาบอกว่า เพิ่งรับเมื่อวันที่14เดือนนี้ เอาพูดตรงๆนะ
อืม
แต่พอหลังจากนั้น7วันอ่ะมันรุ่มร้อนจนนอนไม่ได้อ่ะ มันมีแต่ปัญหาเต็มไปหมดเลยมันเหมือนกับ ร่างกายก็ไม่สงบสุขจิตใจก็ไม่สงบสุขความทุกข์ก็เข้ามาตลอดเวลามันเลยทำให้เกิดความทุกข์แล้วคนที่ไปรับมาเนี่ยก็ไม่ได้ดูไม่รู้ว่าอาจารย์คนนั้นเป็นคนดีหรือเปล่าต่อศีลไหมสวดมนต์ไหมท่องไหม
อ๋อแต่เลิกดีจริงนะ14กรกฎาคมเป็นวันเลิกพรหมประสิทธิ์
มันดีจริง
เลิกดีแต่ว่า ทำการไม่ดี
คือเหมือนกับว่าเขาเรียนสายเวทมามากกว่าทาง ทางเทพคือเขาไม่ใช่ทางเทพโดยตรงเอาแค่นี้ผมว่านะในความรู้สึกลึกๆอะเพราะทางเทพเนี่ยเวลารับไปมันจะมีความสุขมันจะเย็นแล้วมันก็จะไม่มีปัญหาไม่ทุกข์ไม่ร้อนถ้าเรื่องเทพนะทางเทพแต่ถ้าเป็นทางสายแบบ
อืมอืม
มนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาแน่นอนยังไงก็ต้องมีมันเกิดขึ้นพอมีเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันเหมือนกับว่าแก้ไม่ได้แก้ไม่ออกแล้วสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
เขานอนไม่ได้เขาร้อนพอเขาร้อนเสร็จอะปัญหามันก็ตามมาทีหลังคืออะไรรู้ไหม ผมจำได้วันแรกผมบอกเอางี้เอาขันมาให้ดูก่อนพอขันมาดูเสร็จผมก็ต้องมานั่งถอนใหม่ ถามว่าถอนขันเก้าออกบอกว่าขันเก้าเนี่ย นอกจากศีลห้าแล้วยังต้องต่อศีลขึ้นไปอีกจานโอนะ
อืม
มีอะไรมั่งศีลที่จะต่อขึ้นไปห้ามนอนที่นอนอันใหญ่นุ่มห้ามทาแป้งลูบไล้ห้ามดูทีวีการละครฟ้อนรำ ห้ามกินอาหารเย็นมันหนักเลยอ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ
ค่ะ
ที่ไปเจอมา ก็เลยถามเขาว่ามันเป็นศีลของพวกฤาษีพวกไอ้นี่พวกแม่ชีเขานี่เราเอามาทำไมอ่ะบอกเงี้ย
อืม
ผมก็เลยต้องขอเขาบอกว่างั้นเอางี้ว่าเดี๋ยวต้องลดขันลงแล้วจะเปลี่ยนจากขันเก้าเป็นขันห้าผมก็ให้เขาท่อง ปาณาติปาตาทินนาทานากาเมสุมิชามุสาวาทาสุราเมรยะท่องห้าข้อเพื่อปรับธาตุลงเพราะว่า คือ ไอ้ศีลระดับนั้นนะมันศีลคนไม่มีครอบครัว
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แค่ศีลห้านี่มันยังลำบากเลยนะแค่บางคนเนี่ย
บางคนจะถือศีลห้ายังศีลถือไม่ได้เลยนะ
อันนี้เรื่องจริงนะผมก็เลย
แต่ว่าคือถ้าเกิดเป็นฆราวาสทั่วไปนี่คือควรจะถือศีลห้าให้ได้ก็คือต้องรับเป็นขันธ์ห้า แต่ถ้าขันธ์เก้าขันธ์อะไรพวกนี้ค่ะมันจะเป็นขันธ์ที่มีอะไรบ้างนะอาจารย์ท็อปไม่อะไรนอนที่นอนห้ามนอน
อันใหญ่ห้ามนอนอันใหญ่โตนุ่มก็คือห้ามนอนเตียงนั่นแหละวางตรงๆนอนกับพื้น ฤาษีดีๆเนี่ยแหละนะ
แล้วห้ามอะไรอีกห้ามดูการละคร
ห้ามกินอาหารเย็น ห้ามกินอาหารเย็นห้ามดูการละครฟ้อนรำห้ามทาแป้งลูบไล้
ห้ามดู ดูการละครฟ้อนรำ
ยิ่งทาแป้งเนี่ยไม่ได้เลยถ้าเกิดเป็นผู้หญิงมีครอบครัวมีอะไรแล้วปัญหามันก็เกิดแน่
ใช่เขาห้ามเขาต้องไอ้นี่ด้วยถือพรหมจรรย์ด้วย
มันหนักอ่ะแล้วไอ้คนที่ให้รับมาก็ไม่รู้ให้มาได้ยังไงผมก็ยังงงๆอยู่เลยนะ
อืม
บางทีมันรู้สึกนะแล้วบางคนเขาก็ว่าผมในคลิปนะว่าทำไมถึงให้คนนะรับแค่ศีลห้าแล้วเอาไปศึกษามาใหม่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมบอกว่าศีลห้าเนี่ยเป็นศีลของคนธรรมดาอารมณ์พระโสดาบัน
อันเนี้ยอาจารย์สอนมาอาจารย์ของอาจารย์ทัพสอนมาอีกทีหนึ่งนะ
อารมณ์พระโสดาบันนะซึ่งเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าง่ายที่สุดแล้วก็ผิดน้อยสุด น้อยสุดแล้วตั้งแต่เด็กจนโตมีใครมั่งเคยรับศีลแปดศีลเก้าตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอ่ะ นะ มันโอ้ พูดยากนะเรื่องมันต้องมาดูเทพตรวจองค์ตรวจเทพส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอ นะ
ลงชื่อได้ที่อาจารย์โอค่ะ
ท่านอาจารย์โอ ผู้มีความยังรู้ ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะเอาละ <sighs> รายการในรอบนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ